ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่อันอี คุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush อีกแล้วคุณผู้ชม ใช่ มันจะมีเสียงกองกองแกงแกงอีกแล้ว เพราะเขาทำก่อสร้างตลอดเวลาเลยคุณผู้ชม เวลาเดียวที่เขาจะไม่ทำคุณผู้ชมจะเป็นเวลาตอนกลางคืนแบบกลางคืนแบบดึกมากๆอะแล้วแม่งตอนนั้นก็คือคนในหอเต็มหมดแล้ว แล้วกูจะอัดยังไงอะไรอย่างงี้ โอเค ช่างมันปล่อยมันไป คุณผู้ชมวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครที่อยู่ในหน้าปก คุณผู้ชมน่าจะรู้แล้วว่าเป็นตัวอะไรแป๊บนึงนะ แชงคูสสองแขนนั่นเองอ๋ออาจจะบอกว่าแชงคูสอะในในเกมนี้นะมันมีอยู่สองร่างคุณผู้ชม มันมีร่างที่เป็นสองแขนก็คือตัวนี้แหละ กับอีกร่างหนึ่งเป็นร่างหนึ่งแขนที่มันมีแขนเดียวไอ้ตัวนั้นอะคือเทพมากๆ ส่วนไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่อ่านมองว่ามันก็เก่งในระดับหนึ่งเฉยๆ มันเป็นสายแท้งคริสตัลสีแดงด้วยตัวนี้ เป็นตัวที่ได้ง่ายมากๆคุณผู้ชมเพราะมันมีแจกจริงๆ เรามาดู skill กันคุณผู้ชม skill ที่หนึ่งของแชงคูสตัวนี้ก็คือเป็น skill attack สร้าง damage ธรรมดาเลยคุณผู้ชม skill แรก cooldown สี่สิบสี่ วิ ส่วน skill ที่ สอง ก็เป็น skill สร้าง damage เหมือนกัน เป็น skill ที่ cooldown ยี่สิบ วิคุณผู้ชม ตัวนี้ไม่ค่อยมีความซับซ้อนมากส่วนลักษณะของตัวละครนี้คุณผู้ชม โอเค คุณผู้ชมก็คือลักษณะของตัวละครนี้อ่านสรุปให้เลยนะ ตัวละครนี้มันจะเหมาะสำหรับการยืนป้อมคุณผู้ชม สมมุติแชงคูสอะยืนป้อมอะป้อมนี่ต้องเป็นป้อมฝั่งตัวเองนะเว้ยไม่ใช่ป้อมฝั่งตรงข้าม ก็คือเวลาเรายืนป้อมอะความถึกก็จะเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้เออเกราะของแชงคูสอะเออจะเพิ่มขึ้นเวลา boost อะตัวละครนี้ก็คืออ่าเมื่อเขาเรียกว่าอะไรเลือดมันอะลดไปมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์อะจะมีการ recover เลือดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชม อันนี้คือของแชงคูสตัว สองแขนนี้มันก็ไม่ได้ค่อยซับซ้อนส่วนมากก็แบบนั่นแหละเป็นตัวยืนป้อมอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปบาบาบาโอเคโอเคโหมด Survival หนึ่งร้อย คนมาละจ้าเนาะนี่อย่างเท่โหอันอันพูดตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะอันนี้ถือว่าเป็นต้นคลิปอยู่แล้วเปล่าวะน่าจะต้นคลิปอยู่คุณผู้ชมอันจะบอกว่าถ้าท่านผู้ชมอ่ะอยากให้อันเล่นเกมไหนอ่ะ <laughs> ลองคอมเมนต์กันมาดูนะเอออันรู้สึกว่าบางทีก็แบบอยากเล่นเกมอื่นแบบปนๆกันไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็กลัวแบบจะไม่มีคนดูอย่างนี้นะแหมลำพังแค่ One Piece Bounty Rush ก็แทบจะไม่มีคนดูอยู่แล้ว อืมอืมเรียบร้อยมา คุณผู้ชมสำหรับตัวแชงคูสตัวเนี้ยอันบอกเลยว่าพลังโจมตีอ่ะถึง skill หนึ่ง skill สองของมันอาจจะเป็น skill โจมตีก็ตามอ่ะแต่อันบอกเลยว่าพลังโจมตีของมันน้อยมากๆ ตัวนี้มันจะเด่นเรื่องแบบพลังป้องกันมันเยอะแค่นั้นเองคุณผู้ชม ตัวอื่นจะโจมตีไม่ค่อยเข้า แต่ถามว่าถ้าสำหรับแบบตัวแบบเก่งๆแบบเทพๆอย่างแชงคูสแขนเดียวหรือว่าหนวดดำอะไรเงี้ยมาโจมตีมัน อันเนี้ยก็โจมตีเข้าอยู่คุณผู้ชม ประมาณนั้น โอ้ตายโอ้ตายนี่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 อืมไอแมวผีไปเลยเนี่ยสำหรับแชงคูสอะคุณผู้ชม อันไม่รู้ว่าตอนนี้เนื้อเรื่องมันไปถึงไหนแล้ว อันไม่แน่ใจแต่คือล่าสุดอันเห็นแชงคูสมันสามารถพบปะกับอีห้าผู้เฒ่าได้อะห้าผู้เฒ่าฝั่งอะไรรัฐบาลโลกอะคุณผู้ชม นั่นแหละอันรู้สึกว่า เออแชงคูสรู้สึกทำไมแบบตัวละครนี้มันแบบมีความลึกลับซับซ้อนซับซ้อนแบบซ้อนเงื่อนซ้อนเงื่อนคุณผู้ชมใช่ไหม รู้สึกแบบ ยังไงวะอารมณ์แบบ เอ้ยบอกไม่ถูกคุณผู้ชมคือแบบแชงคูสอะมันมีความเกี่ยวเนื่องกับทุกๆอย่างที่อยู่ในวันพีซอะอาจมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆอาจจะยกเว้นคณะปฏิวัติ <laughs> หรือเปล่าอันก็ไม่แน่ใจเพราะว่าในเรื่องมันยังไม่ได้เปิดเผยมาทั้งหมดถูกไหมโดยเฉพาะตัวแชงคูสเนี่ยโอ้โหคือแบบ อีบ้าเข้าใจไหมว่าแบบตั้งแต่ต้นเรื่องเลยอะแชงคูสเป็นคนแบบให้เขาเรียกว่าอะไรเป็นต้นแบบให้กับลูฟี่อะไรอย่างเงี้ยตอนหนวดขาวจะตายก็สามารถไปหาหนวดขาวได้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแม่งเคยสู้กับหนวดดำด้วยอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเคยเคยอะไรเคยอยู่บนเรือของโรเจอร์เคยอยู่กับบากี้อะไรพวกเนี้ยเออคือไม่รู้ดิคือแบบรู้สึกตัวละครนี้แบบแม่งคือเทพมากๆแล้วแบบล่าสุด คุณผู้ชมแม่งสามารถเข้าไปฝั่งรัฐบาลโลกได้ด้วยอะไรเงี้ยเป็นคนหยุดสงครามมารินฟอร์ดด้วยคุณผู้ชม คิดสภาพถ้าสมมติสงครามมารินฟอร์ดไม่มีแชงคูสก็น่าจะไม่จบง่ายๆน่าจะประมาณนั้นน่าจะต่อไปอีกสักสองสามภาคโอ้โหอีวาวโปรแป๊บนึงนะโอเคมานี่ไงนี่นี่เรียบร้อยโดนไปสิอ้าวเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกลียดอีตัวยิงปืนมากคุณผู้ชมอืมเรียบร้อยมามา เนาะ อะชะอะชะอืม อืมเออคุณผู้ชมอัน มีความสงสัยในความสงสัยเออคนเขียนการ์ตูนเรื่องก็คือเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรวะไออาวุธของแชงคูสอะแม่งมันเป็นยังไงคุณผู้ชมเพราะว่าอู้ โดนยิงคือในเกมอะเอาแชงคูสอะมันใช้ดาบถูกไหมแต่คือในอนิเมะอะเรายังก็เราเคยเห็นแค่แบบแชงคูสมันเอาดาบมาแบบอ่ะแพ้เลยแชงคูสมันเอาดาบมาอันนี้ใช่ไหมแบบเออใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแชงคูสก็มีดาบอยู่แต่คือแชงคูสเป็นนักดาบจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเอออันก็สงสัยอยู่เหมือนกันต่อไปเป็น Private Battle มาเลยแชงคูสแป๊บนึงอันยังไม่เคยจัดทีมให้แชงคูสเลยนี่หว่า ใช่ไหมใช่ เป็นไงวะ ฮัลโหลแชงคูสมาอยู่นี่ มาแชงคูสกับนามิคอดเข้ากันคุณผู้ชมอันลืมบอกไปความสนใจของแชงคูสเออไม่ใช่ความสนใจสิความน่าสนใจของแชงคูสนะคุณผู้ชม แชงคูสเป็นคนที่ใช้ฮาคิสามรูปแบบแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรวะเป็นคนที่แบบใช้ฮาคิได้สูงที่สุดอะเขาเรียกว่าอะไรอะเออช่างแม่งเหอะเอาเป็นว่าทุกคนเข้าใจอยู่แล้วแหละมาคุณผู้ชมอยู่ที่เกาะมนุษย์เงือกมาคุณผู้ชมอ่านคิดคำออกแล้วเมื่อกี้อาจจะพูดว่าอ่าแชงคูสอะเป็นคนที่ใช้ฮาคิสามรูปแบบได้ถึงขั้นสูงสุดเออต้องพูดอย่างนี้เนี่ยเมื่อกี้กูมึนอะไรเนี่ยฮะโอเคมาโหมด private battle ถ้าเราแพ้นี่ก็ก็แพ้ก็คือแพ้นี่หว่าเออมันมันจะเป็นอย่างอื่นได้ยังไงเนาะเออมุ้ยฝั่งเราก็โอเคอยู่อะไรอะพลังทีมก็คือเยอะกว่าอยู่มาแต่ก็ไม่แน่ไม่นอนโอเคไปแชงคูสแชงคูสตัวนี้เป็นสายยืนป้อมเดี๋ยวเราไปยืนป้อมป้อมกลางแล้วกันเนาะน่าจะโอเคกว่า Snake Man สองตัวมา X Drake X Drake อืมโดนไหมเนี่ยโดนดิอืม skill ที่สอง skill ที่หนึ่ง skill อะไรไม่รู้กูจำไม่ได้แล้วนี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้ตายตายตายแบบหนึ่งแบบหนึ่งใจเย็นๆใจเย็นๆอันอันใจเย็นๆอืม เก็บให้ได้สักคนหนึ่งก่อนดิ เออ เออ ดึง เออ นั่นแหละ จะได้ถึกขึ้น ไม่โดนใครเลยวะ โอ้ย เอ็กเดรกเธอทำอะไรสเน็กเมนหือลูฟี่ ลูฟี่นี่คือแฟนคลับแชงคูดนะเว้ย อืม อืม อ้าว นี่กูฟันลูฟี่นี่วะ เอ็กเดรกนี่เนี่ย นี่ อ้าว โอ้ย ไม่ตาย นี่แหละคุณผู้ชม แม่งโจมตีเบามาก อืม เรียบร้อย เออ แต่ก็ได้อยู่ว่ะ อืม แป๊บนึง แป๊บนึง เราพยายามเข้ามาอยู่ในป้อมคุณผู้ชม จะได้ถึกขึ้นนิดนึง นี่เน่ อ่า เรียบร้อย มา โอ้ย คุณผู้ชม อุซบมันขึ้นไปด้านบน เจ้าช่างเหิมเกริม อืม ลงไปละ เออ คุณผู้ชม skill ทั้งสอง skill ของแชงคูดอะมันมี อ่า มันสามารถอันนั้นได้นะ สร้างเอฟเฟกต์ knockback อะก็คือเหมือนกระเด็นอะเออ ประมาณนั้น โอ้ตายตายตายโอ้ จะตายแล้ว โอ้โห โอ้โห เละ แย่มากแชงคูดแกโดนอุซบฆ่า <laughs> อุซบแม่งร่างเด็กด้วยนะ โอเค ไม่เป็นไรมา นามิ ลุย นามิตัวนี้ก็ไม่ได้ใส่เหรียญมานะเนี่ย มั่นใจมากว่าจะชนะ ต้องชนะแหละ เดี๋ยววางระเบิดไว้ ไม่ใช่ระเบิด วางก้อนเมฆไว้ นี่ ช็อตสิจ้า ช็อตสิจ้า อืม โดนใครไหมเนี่ย เออ เรียบร้อย มา แล้วก็เอ็กเดรก อุ้ย อืม โอ้ bullet bullet นามีสู้กับ bullet คุณผู้ชม ไอ้เหี้ยโคตรเทพ โอ้ย ต้องโดนยึดแล้วแหละ เราอะโดนยึดแล้วแหละ หน่อยแน่ รีบวิ่ง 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 วิ่ง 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 bullet bullet เออ bullet ตาย เฮ้ย โอเคโอ้ยคุณผู้ชม จะดึงทันไหมวะเนี่ย เอ้ย ชนะ ชนะแน่นอน ล้านเปอร์ นะ โอ้โห คุณผู้ชม นี่คือแชงคูดใช่ไหมก็โอเคอยู่นะ ถ้าแบบเล่นเป็นแท้งอ่ะ เออ แต่อันนี้มันเล่นโหมด private battle นะ ไม่ได้เล่นแบบลง rank จริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าลง rank ก็คืออาจจะอนาถกว่านี้มากๆเลยแหละ โอเค คุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ลาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ที่สำคัญกด subscribe ให้กับอั๋นด้วย ส่วนอะไรอะใครมีความคิดเห็นว่าแบบเออพี่อั๋นเล่นตัวละครตัวนี้หน่อยสิเล่นละครตัวนี้หน่อยสิหรือว่าพี่อั๋นผมแนะนำเกมนี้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 เล่นเกมนี้ให้พี่ให้ผมดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาดูได้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า